อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ F ใหญ่ D ขีดกลาง D F แล้วก็ K แค่นี้ครับ อะไรเกิดมั่งใช่ไหมครับโอ้ตอนนี้ก็เกิดหลายอย่างเลยครับ2 4 5นะช่วงเวลานี้นะเกิดเยอะนะครับ ห้องหนึ่งเป็นไงมั่งเอ่ยในวอล อันนี้ก็มี Shadow Snowman เกิดด้วยนะครับ เดี๋ยวกำลังจะไปหาเชอริเคนแบบปลานะครับ ผมชอบพี่ครับโอ้ขอบคุณมากน้องเทพิทักษ์นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ
Yeah, we're in paradise. Yeah, we're in paradise. Golden sands beating my
ก็เมื่อกี้พยายามวิ่งมาให้อยู่นะฮะ
I love the moonlight
เดี๋ยวพี่เอาโค้ด
I got that feeling, got that feeling, got that summertime feeling, got that feeling, got that feeling, got that summertime feeling.
อ๋อเรียบร้อยมีคนเก็บไปแล้วยังเหลือ Shadow Snowman นะครับเดี๋ยว พี่วาร์ปไป หาแบบปลาแล้วเดี๋ยว